นันทะผู้เลิศด้านการสำรวมในอินทรีย์ ณ กรุงกบิลพัสดุ์มีหนุ่มรูปงามนามว่า นันทะผู้เป็นน้องชายต่างมารดาของพระพุทธเจ้า นันทะมีความสุขกับความงามและเสน่ห์ในโลกนี้ และยังไม่พร้อมที่จะบวชเลย วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จมาที่บ้านของนันทะ และทรงยื่นบาตรให้เป็นนัยของการเชื้อเชิญให้บวช นันทะรับบาตรมาอย่างเสียไม่ได้ และถูกนำไปยังวัดด้วยความกังวลในใจ แม้จะได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์แล้ว แต่จิตใจของพระนันทยังว้าวุ่น ท่านมักจะมองไปที่ประตูวัดเสมอ เฝ้าคิดถึงความงามของโลกภายนอก โดยเฉพาะหญิงสาวคนรักของเขา พระพุทธเจ้าทรงทราบถึงความไม่สบายใจของพระนันทะ จึงพาพระนันทะไปยังป่าแห่งหนึ่ง และชี้ให้ดูนางลิงที่ถูกไฟไหม้ตัวหนึ่ง นันทะ เจ้าคิดว่านางลิงที่น่าเกลียดน่ากลัวนี้กับหญิงคนรักของเจ้า ใครมีความงดงามกว่ากัน พระพุทธเจ้าตรัสถามพระนันทะตอบอย่างไม่ลังเลว่า หญิงคนรักของข้าพระองค์งดงามกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า ทันใดนั้น พระพุทธเจ้าทรงใช้ฤทธิ์พาพระนันทะไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระนันทะตะลึงในความงามของเหล่าเทพธิดา อัปสรที่งดงามเกินกว่าจะบรรยาย เทพธิดาเหล่านี้มีความงามมากกว่าหญิงคนรักของเจ้าอีกหรือไม่ พระนันทตอบว่า ความงามของหญิงคนรักของข้าพระองค์ เมื่อเทียบกับเทพธิดาเหล่านี้ก็เหมือนนางลิงที่ถูกไฟไหม้เลยพระเจ้าข้า ด้วยความปรารถนาที่จะได้มาเกิดบนสวรรค์ พระนันทะจึงตั้งใจสำรวมอินทรีย์อย่างเคร่งครัดยิ่งกว่าเดิม ไม่มองไปข้างนอกอีก แต่บรรดาพระภิกษุรูปอื่นเริ่มเยาะเย้ยเขาว่าเป็นพระที่ปฏิบัติเพื่อหวังเทพธิดา คำเยาะเย้ยทำให้พระนันทละอายใจ ท่านเริ่มใคร่ครวญว่า ความงามของเทพธิดาก็ยังคงไม่เที่ยงแท้ เป็นเพียงพันธนาการใหม่เท่านั้น การสำรวมอินทรีย์ที่แท้จริง ต้องเป็นการกระทำเพื่ออิสระ พระนันทะเปลี่ยนความมุ่งมั่นจากความปรารถนาในสวรรค์ เป็นการหลุดพ้นจากทุกสิ่งท่านเจริญสติสำรวมอินทรีย์จนถึงที่สุด และในที่สุดก็บรรลุอรหัตผล เป็นผู้เลิศด้านการสำรวมในอินทรีย์อย่างแท้จริง